ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในม่วนชีวิตคนไตต่างแดน แล้วก็บ่าวผีนะครับ ก็มากินซอยจุ๊เนื้อสดๆ นะครับ แล้วก็คันเทนาสดๆ 30 จิบสดๆ นะครับ เสียงกินงืดๆ เลยครับ จัดไปเลย น้ำจิ้มไปไหน น้ำจิ้มไว้ตรงกลางดีกว่า สุดยอดครับ เข้ามาในกำเดียว นี่ นะฮะ ก็จะห่อผ้าขี้ริ้วให้นะฮะ แล้วก็จุ่มลงไปเลย
กำลังซักน้ำจิ้ม
น้ำมันจะไหมนะ
กัดช่วยกลางตั้ง นั่ง
มองก็มานะ ส่งไป
อันนั้นเนี่ยนะ กิน
กินด้วย มาก้าวนะ มันต้องซื้อ มันต้องเหนียว
อันหวานต่าง มีหมด
เอาน้ำหนาได้ ยาฆ่าเชื้อฮะ เอาเชื้อมาลองกินน่ะ
เยี่ยมมาก
ยายมากินปีอย่างเนี่ย เขาเจนมาเฮ็ดเฮือน ไปนั่นมาเองนะ ไม่กินซี่
มันขึ้นข้างหน้า
เดี๋ยวให้มันก็ เนี่ย ลองเอาผักขี้ริ้วในห่อเนื้อด้วยเนี่ย วันน้อย ถ้าเป็นเนื้อสองให้ฉันอร่อย นี่มันน่ะ
มันไปแล้วมันหาอยู่ปีนั้น มันไปหา
เนาะ
ให้ผมถึงเนี่ย นั่งเนี่ย มันจะนั่ง
นี่นะ
ผักไอ้ขึ้นสูงเลยนะ
ให้ยัง ให้หาปีกายอ่ะ
นี่เนี่ย
พวกญาติเป็นดึงของช็อตเขานะ
แจ่วขมๆ
ก็หมูคนนี้กิน เขากินได้ไหมอ่ะ
อันนั้นเป็นเสียงไก่กินข้าวเปียมอยู่อ่ะ ย่อยปังขึ้นเพราะฮี่นั่นน่ะเนาะ
คนขึ้นในแก็บ
อ๋อ จะ อันนั้นขึ้น แล้วไปก็ถ่ายคลิปมาก็เก็บอัน
อ๋อ ขึ้นเลย
มันป่องไป
ไอ้หมองรัดอยู่
ช่วยมาหันหนังอ่ะ
ก็ถ้ามาหันในไกลหนา ติ๊กนังกำนำอันเก่า อันเก่าลูกของไต เหี่ยงอันนั้นเนี่ย พูดตกแต่งอ่ะ
คู่จะละเอียดก็เยอะกว่า
นะ
นั่นน่ะเนาะ
มีอ่ะ
พวกเขาจะไล่ยังเหรอ
พวกเขาเวียดนามเลยเหรอ
ว่าเขาเวียดนาม
ไม่น่าอย่าพูดแป๊บเดียวน่ะเนาะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไปไล่มันนะ กำเฮ็ดน้ำนั่นเดียวเนาะ ขายมั้ย
ว่า ไปต้องปั่นไหมเหรอวะเจ้า สดๆ เอาว่าปังโคพริกนะฮะ ลำปีเลย
นี่ลำอร่อยนะ
ลำอร่อย หอมดี พอเลย
ဢၼ်လူင်းၵေႃႈထူၺ်ႈဝႆႉ မိူဝ်ႈဝၢၼ်း မိူဝ်ႈဝႃး သႂ်ႇၸႂ်သၢမ်လူင်း လူင်းၵုင်ႇဢွၵ်ႇၵႂႃႇ တၢင်းမူတ်းတၢင်း တၢင်းမူတ်းတၢင်းဢႃႈ။
ပေႃးမႃးႁေႃးတႄႉတႄႉ။
ဢၼ်တၢင်းမၢၵ်ႇမူၼ်း
မႃးၼႆႉလိပ်း
တၢင်းဝဵင်းမၼ်းယွင်ႇဢႃႈ။
မိူဝ်ႈလဵၼ်ႈထၢင်ႇလႄႈ
ၵေႃႈသႂ်ႇသၢမ်လူင်း လူင်းၵုင်ႇ
မိူဝ်ႈလဵၼ်ႈထၢင်ႇလႄႈ
တၢင်ႇၼၵ်းႁႂ်ႈ
ဢႃႈ ႁႃႉ ၼႃႇၵၼ်တူၺ်းၵၼ်ၼေႃႈ။
ဢူဝ်ႈ မီးၶိူင်ႈ ဢႃႈ ယွင်ႈမႃးလွင်ႈၼေႃႈ။
ႁႃႉ။
ယွင်ႈ
ဢၢႆႈပၢင်ႁႃၽိင်ႈငူၺ်ႇဝႃႈၼႃႇ။
လၢႆးၵိုတ်းထူင်ဢေႃႈ ၵႂၢင်လင်ဢေႃႈ။
မီးလိူင်ႈၼႃႇ ၽိင်ႈငူၺ်ႇ။ ၵေႃႈၸႃႉ ၶုတ်းႁူဝ်မႆႉသွင်တေႃႇမႃးၼႃႇ ႁႅင်းသဵင်ႈဢဝ်ဝႃႈၼႃႇ။ ၵိၼ်ဢႅမ်ႇလွႆႉဢႃႈ။
ဢဝ်ယႃႉၶႃႈ ၶႃႈမႃး။
ၵိၼ်လႆႈလႄႈ။
ၽူႈၶဝ်မီးၽိတ်းၼႃႇ။ ၽူႈၶဝ်မီးၽိတ်းၼႃႇ။
ၵိၼ်ၼႃႇ။ တႄႉ တင်းမၼ်းလႆႈၵိၼ်ၼႃႇ။
ႁႃႉ။
လၢႆးပႃ။
တင်းမၼ်းလႆႈၵိၼ်ၼႃႇ။ ၼွင်ႉၸဝ်ႈလႃႇ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ၼမ်ႉယိပ်းမႃး ႁွင်ႉၵိၼ်မွင်။
ၼၼ်ႉပႆႇႁႃႉ။
ၸိူဝ်းၶႃႈ ၽူႈၶဝ်မီးၽိတ်းၵၼ်။
ၶႃႈၽႂ်လႃႇ။
ဢၢဝ်ႈ ပႆႇပွင်ႇ။
ၵေႃႈသၵ်းၶႃႈ မၢၵ်ႇၽိတ်းယူႇ ၵေႃႈၵဵဝ်ႇၶႂ်ႈၼေႃႈ ဢၼ်လပ်းၵေႃႈ
ၽိတ်းၼႃႇ။
ၸႂ်ႈႁႃႉ။ လဵမ်ႈဢႃႈ။
ပီႈဝႆႉၼေႃႈ။
ပေႃးၶၢင်ႈၵၢင်ၶိုၼ်းၼႆႉ ပေႃးၵၢင်ၶိုၼ်းၼႃႇ တႄႉ ႁၢင်ႈၼၼ်ႉလပ်းၼႆႉ။
ႁႃႉ လႄႈၵေႃႈ ၼႂ်းၶဝ်ႁႂ်ႈၼမ်ႉသွင်မၼ်းသမ်ႉမႃးၼေႃႈ။
မၼ်းၸႃႉၵိၼ်ယၢင်ႇၵႃႈယဝ်ႉ။
ၸႂ်ႈ မၼ်းတွင်ႈပႆတႄႉ ပေႃးပဵၼ်ၶဝ်ႈၸၢဝ်းၼႃႇ ၵိၼ် ဢၼ်ၵိၼ်ဢဝ်လႆႈလႆႈ ၶဝ်ႈၼမ်ႉပႆႇၸႂ်ႈ ပေႃးဝႃႈၵိၼ်ဝႃႈ မႆႈယင်းဢႃႈ။
သႂ်ႇၶူတ်ႉဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵိၼ်ဢရွႆႇဢႃႈ။
ၵိၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၽဵင်ႇၵၼ်ၼႄ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽဵင်ႇၵၼ်ၼႄ ၶဝ်ၵေႃႈ ၽဵင်ႇၵၼ်ၼႄ ၼႆႉ။
ယင်းၽဵင်ႇလႃႇ။
မီးၶဝ်
မီးမႃး မီးလၢႆလၢႆႁၢမ်ႈ ၸမ်ၵေႃႈ တွင်ႈဢဝ် ၵိၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸပ်းမႃး ၵိၼ်လႃႈ ၵိၼ်လႃႈ။
သွင်ႁႂ်ႈၶိုင်ႈ။
ชีวิตต้องกำใจ ชีวิตต้องกำใจ
ลองตัวเนี่ย ที่เพียนะอันเลย นะครับ คือไส้อ่อนม้วนไปสับมาแล้วนะครับ ไส้อ่อนก็คือแบบว่าข้างในมันยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะ แล้วก็มนก็จะเอาจิ้มลงไปข้างนี้
อ๋อ อ๋อ
อร่อย น้องแล้วหวาน
หวานอ่ะ
กิน
เดี๋ยวถ้าพันไม่ดีเคี้ยวไม่ได้เหรอ
มันก็อื่นไหลนะฮะ เชียงไผ่นะฮะ โอเคครับพี่น้อง ม่วนชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปกินเนื้อสดหมดเกลี้ยงเลยนะครับ วันนี้นะ บ่าวปังแล้วก็บ่าวผี แล้วก็ม่วนชีวิตคนไตต่างแดน ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ